ถ้ามีเฉพาะสถานที่นะครับ ถ้าเกิดไม่เอ่ยมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาพอสั่ง สิก่อนบวชใจ วันนี้แล้วน้องพี่ขอลาน้องหวังใจไม้ปอง ห่มผ้าไตรปฏิบัติแบบองค์เอ๋ยเอ๋ย พระสงฆ์ไทย ก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนมที่เป็นชาวไทยมั่งใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรม พอออกพรรษาแก้วตา คงสมและคงได้ร่วม ที่ลมว่าคองรักกัน อันบวชหัวใจ เอ้ย เอ้ย คิด ยิ่งรัก สักนิดเกี่ยวรักก็จะ ที่จากไกลแต่หัวใจ ผูกพัน จากแจ่มจันทร์ ก็เพียงกายน้องจงรักจริง เหมือนดังว่าจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่า กันไว้ ว่ารักพี่นะรักพี่ ที่ใจ ยังจำได้ไหม ยอดเจ้า มา ทุกวันกลัวชาย เอ้ย เอ้ย จะหักตัดรอนว่ากิ่งรัก ขาดสะบันกลัวรัก จะน้อมพระรงชายพาน ล่วงโรยแหลกลาน ช่วยคำรวง แม่สื่อกระเซ้ายั่วยาวใครยิกพูดหยอกแก้มหยิกเด็ดยอดแย่งยวง เมื่อมีรักใหม่ นั้นเข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนเอ่ยน้ำตาหลั่งร่วง ว่าเจ้าดอกเอ่ย เอ่ย เอ่ย แม่บุตรสะพง อย่าหลงคำลว งคิดแล้วแสนห่วง ไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจคอยเลื่อนลอยสะอื้นกลัวรักเป็นอื่นเสียจริงอกเอ๋ยรักพาเราไป กลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยปลูกตาลไกลตาสัจจังเวอะ มตาวาจาที่ภาวนา ว่าไม่ลืมไม่ลืมน้อง เอ๋ย ขอบคุณครับ
เสื้อ ที่ท่านเห็นอยู่ นะครับเป็นเสื้อการกุศล นะครับวันเกิดของผมวันที่2 สิงหาคมทำการแสดงที่วัดอินทาวาสนะครับพบลิเกแล้วก็ความสนุกสนานนะครับอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับแล้วก็จำหน่ายเสื้อ นะครับ ตัวละ250นะครับหากค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเราให้ทางวัดหมดเลยนะครับให้ทางวัดหมดเลยเสื้อมีจำนวนจำกัดนะครับ200ตัวตอนนี้เหลือ100ตัวแล้วนะครับมีคนจองไป100ตัวแล้วนะครับเหลืออีก100ตัววันที่2อย่าลืมไปเป็นกำลังใจกันนะครับที่วัดอินทาวาสกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณ